เอาอีกเปล่า
เดี๋ยวบิดให้ใหม่
เอาอีกเปล่าป้าอย่าเอาตรงกรอบป้าเอาตรงนิ่มๆเนี่ย
มาละเอามามาเอามา
เอาตรงนิ่มเนี่ย อันนี้เดียวเนี่ย
อ้าปากอ้าปาก อ้าปากเลย จะกินเองเหรอกินเองได้เหรอ
นี่ก็หลุดอีก
อืม
ได้ปะน่ะ
น่ะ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 
<laughs>
อันนี้มาอืมอืมอ้าปากอ้าปาก
อันเก่าหมดแล้วเหรอเคี้ยวหมดยังลูก
อ้าปากเลย
เออเก่งเออรู้เรื่องแล้วเนี่ยเอออร่อยน่าฟิน <laughs> อ่ะฟินฟินฟิน
อืม อร่อยไหม
เคี้ยวก่อนค่อยๆเคี้ยวไหนดูตอนเคี้ยวสิหน้าตาเคี้ยวเคี้ยวเป็นด้วยเว้ยเฮ้ย
อืม
อ่ะ
เอาเหงือกงอบแงบงอบแงบงอบแงบจนมันละลายมันนิ่มอ่ะ
งบงบเงียบงบเงียบเลยเลอะเหงือกงบเงียบเงียบ ฟันกำลังจะขึ้นทรมานไปหน่อยข้าวเข้ากินน้อยนิดเดียว
อืม
เอาอีกเหรอลูก
<laughs> แล้ว
เดี๋ยวถ้ามันกินได้ก็ไม่เป็นไร
ทำ เหรอ
ข้าวมันกินนิดเดียวเห็นไหมมันโวยวายโวยวายโวยวาย
อืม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 
โวยวายโวยวาย
ไม่ต้องหยิบแล้วอ่ะมานี่มา
อ่ะป๊าป้อนป๊าป้อน
ป้อนเลยอ่ะ
อ้าปากเลยอ้าปาก
อืมอืม
โอ้เก่งนะ
อืมอืมอืม
โอ้เก่งแล้วเราทานเนยถั่วให้มันบอก
อืม
ถ้าจะดี เดี๋ยวนี้เปิ้ลเป็นฝรั่งเหรอครับ
อืม
ข้าวไม่กินกินขนมปังโอ
อืมอร่อยไหม
้
อืม
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าหยอดน้ำสักหลอดนะป๊าป๊าหยอดน้ำให้ลูกสักหลอด
อืม
ดูเคี้ยวน่าฟิน อร่อยอร่อยอร่อย
อ่ะน้ำต้องรอแล้ว
กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยเหรอ
เร็วเร็วเร็วเอาไปเอาไป
อื
อืมเอามาอีกหน่อยอีกหน่อย
อีกหน่อยเรากินน้ำอีกหน่อยอีกหน่อย เออ โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นคนโตแล้วเขาจะโตแล้วว่างั้น พอยังลูก
ตัวยังตัวยัง ตัวยัง
เอาเล็กๆกับป๊าเอา
อืมอืมอืม
ใหญ่ไปปะ
ไม่ใหญ่ไปหรอก เอาเนี่ยเอาไปเอา เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลย
อ๋อให้น้องถือให้น้องถือให้น้องถือโอ้ย
อ่า อืมอืมอืม
ขี้โวยวายนี่ที่หนึ่งเลยนะโตขึ้นไปเนี่ยต้องซ้อม
อืมอืม ถือเองก็กินได้เหรอ
ไม่เอาไม่เอาทำไมอะทำไมอะทำไมอะ
เละไปหมดละเละไปหมดละ
ทำไมอะทำไมอะ อันนี้เอาอ่ะ อันนี้อ่ะไม่ให้เนี่ย ไม่ให้
ต่างกันยังไงอะลูก
มันจะถือไม่ได้เนี่ยอ่ะ เอาป้าป้อนเลยอ่ะป้าป้อนเลยเอา
อืม
ป้าป้อนเอา
อืม
โอ้
อืมอืมเอาปาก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 
นี่ป้าป้าป้อนอ่ะ
เอาปากเอาปาก อืมอืม
โอ้โห น้ำตาไหลช่วงนี้จะดราม่าบ่อยนะเราเนี่ย
อืม เละไปหมดแล้วเนี่ยฮะ
ต้องได้กวาดพื้นใหม่แล้วจะไปไหนแล้วน่ะฮะ
อืม
เดี๋ยวให้ป้าป้าน้ำให้กิน เคี้ยวก่อน พอแล้วเนอะไม่ได้กินหมดแล้วนะ พอแล้วนะ
เละไปหมด
ขนมปังทานในสดเนี่ยนะอร่อยเลย
อืม มาพอสายแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวเราอาบน้ำอีกไปเลย